สรุปจบช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆหน่อย อย่าวนในอะไรมากเกินไปในการใช้ชีวิตเป็นอยู่กันเนาะ พอมันสรุปจบเป็นได้เต็มที่แล้วมันก็จะทุกอย่างเลยทีเนี้ย ไม่ว่าจะทำกิจอะไรจะทำงานอะไรมันก็คือทั้งพร้อมกันเลยอ่ะ ไม่ต้องมานั่งรอตอนนี้หมกมุ่นก่อนแล้วค่อยมาคลายตอนนี้ทำงานก่อนแล้วมาคลายตอนนี้ทำกิจก่อนแล้วก็คลาย ว่ากิจยังไงก็กรรมอยู่แล้วก็กิจกรรมไงมันก็กรรมอยู่แล้วไงกรรมกิจอะไรมันซ้อนไปด้วยรู้ซ้อนด้วยเห็นซ้อนด้วยจริตซ้อนนิสัยก็ล้างไปพร้อมเลย ไม่เกี่ยวกับงานไม่เกี่ยวกับไม่ดีนะถ้ามันอย่างงานเอางานอยู่มันก็เกี่ยวกับงานอยู่ตลอด ทำกิจแล้วก็เกี่ยวกับกิจอยู่ตลอดแต่ไม่เกี่ยวกับอะไรอยู่แล้วไปเลยไม่ใช่อะไรในอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวมันไม่เกี่ยวไปเองกับทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวนั่งนอนเดินอะไรมันก็จะเป็นในอัตโนมัติในการมหากรุณา ในการกรุณา เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่มีข้อผูกมัด จะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้ จะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้ นะ บอกแล้วสรรพสัตว์พอช่วยให้ก็ชอบใจไม่ช่วยมันก็ไม่ชอบใจอยู่แล้วล่ะ แต่มันไม่จบหลงซะเองไง งั้นเธอไปนั่งตรงไหนเธอก็ท่ามกลางไม่ได้เธอก็อึดอัดไปหมดเพราะผัสสะมันเยอะ โดนกวนเสียงกระทบหน่อยเขานั้นตรงนั้นเป็นนี้หน่อยเธอกระทบไปหมดเธอก็รำคาญแล้วเดี๋ยวนะอึดอัดนะ จนไม่เกี่ยวกับไม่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 เกี่ยวกับมีไม่มีไปเลยไม่เกี่ยวกับใช่หรือไม่ใช่ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ล้างหมดอ่ะ มันจะได้ไม่ขัดแย้ง กับสังสารวัฏ งั้นขัดแย้งตลอด ตลอดเลยนะ ตลอด เรื่อยๆก็ยังช้านะแต่วันนั้นอาจารย์ก็บอกแล้วไงแต่มันพยายามจะเรื่อยๆอีกมันพยายามจะเรื่อยๆเฉยๆจนเฉยก็ต้องตลอด พอมันพยายามตลอดก็เรื่อยๆล้างมันหน่อยเพราะมันเงี้ยมันปกติของนิสัยของสรรพสัตว์ไงนิสัยของทุกคนเองมันก็จะมีตัวซ้อน ตัวพยายามเนี่ยซ้อนไป แต่มันเพียรโปรดไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็จบในตัวการโปรดมันสรุปไป ยุคหนึ่งสมัยใดเกี่ยวข้องกับมันด้วยกรรมมันก็กรรมอ่ะนะ อืมก็ล้างกรรมไปเรื่อยๆ จะได้บทสรุป ในสังสารวัฏอยู่ตลอด กายนอนแต่จิตก็ยังทำงานโปรดอยู่เพราะมันไม่ใช่ตรงจิตนั่นแหละ ถ้ามันตรงจิตนอนยังไงก็เป็นจิตเวทนาแช่อยู่นั่นน่ะตื่นเช้ามาก็ขี้ตาก็บังตาหมดอ่ะออกไม่ไหว ลุกไม่ไหวต้องมีหนึ่งสองสามมันไม่ฉับพลันไง ต้องฉับพลันทันทีฉับพลันทันทีอย่าเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวนะ จิตที่มันฉับพลันมันจะฉับพลันให้สังสารวัฏได้ตลอดไง อืม งั้นมันไม่ฉับพลันมันจะเอื่อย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  เอื่อยไปกับแรงวิบากของตัวมันเองและสังสารวัฏ มันมีกำลังที่จบช่วยสังสารวัฏได้เต็มที่มันก็จะรับเวทนาไปด้วยพร้อมกัน ถ้าพูดถึงสังสารวัฏนี่มันเยอะ เนาะ ตลอดเลยสังสารวัฏมันเยอะ <laughs> มันเยอะก็ต้องตลอดนะไม่เกี่ยวกับไม่ตลอดไม่เกี่ยวกับไม่ใช่อะไรในอะไรตลอดเลยอ่ะ นั้นมันจะคาเวทนาแช่เวทนาอีกรู้สึกดีรู้สึกไม่ดี แช่ทุกข์แช่สุขแช่หนักแช่เบาแช่สบาย แช่อืดแช่เหนียวแช่อารมณ์นิ่งเบาอะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นสภาวะ แต่มันอนิจจังในตัวมันเองก็ไม่ต้องไปแช่กับมันไงแต่พอมันมันแช่ก็มันใช้วิบากด้วยกันนะ มันเชื่อยินดีอะไรในสภาวะอะไรก็เลือกอะไรมันขัดแย้งกับสิ่งที่ไม่เอาแหละ แต่มันไม่ชอบมันมันเลือกเอามันก็คือทุกข์ละนะมันเลือกเอาแต่ถ้าไม่ใช่อะไรอยู่แล้วในตัวมันเองอ่ะไม่ใช่กับไม่ไม่ใช่ไม่และไม่ใช่ไม่ไม่ด้วยเนี่ยไม่ใช่อะไรอยู่แล้วไม่เกี่ยวด้วยเนี่ยมันก็ไม่เลือก ถ้าเลือกคือมันเอาอยู่ พอไม่เลือกแล้วก็โปรดได้แล้วทีเนี้ย ยิ่งกว่าทั่วถึงอีก เพราะยังไงมันก็ต่อหลาย องค์พุทธะเลยลงมาลงมาสรุปจบอยู่เรื่อยๆไงพุทธบารมีต่างๆลงมาสรุปจบทุกชาติทุกชาติตลอด แล้วยิ่งกว่ากับยิ่งกว่ากรรม ใครติดรูปสวยๆอยู่ก็ครั้งรูปสวยๆดีๆนะ ยังติดรูปติดสวยติด กลิ่นติดรสอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ตั้งเอามายินดีพอใจมาทัศนาสิ่งใดและพึงพอใจแม้แต่ทัศนาองค์มหาบารมีอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์กรรมหมด งามจังเลยก็กรรมแล้ว เป็นนิสัยติดมาเลยเนี่ย อย่างเงี้ยแม่ศรัทธาก็ติดศรัทธาไม่วางในศรัทธาเองศรัทธาองค์ไหนก็เอาเลยยึดเลยเกาะเลยอย่างเงี้ย ติดเลยอารมณ์กรรมชนิดเดียวกันหมดอ่ะแม้แต่ตัวศรัทธา ใช่ไหม จะได้ไม่ไปสรุปจบผู้เองให้ผู้คนไม่ใช่มาเติมอะไรให้ผู้คนนะ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แม้แต่จะทำธรรมะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเธอแชร์ให้เขาไปยากเธอรับรับออนไลน์หมด ให้เขาไปต้องอย่างนั้นต้องอย่างเงี้ยแชร์ไปเท่าไหร่เธอก็รับเท่านั้นแหละกี่คนน่ะที่รู้ไปไปเขาไปหลงต่อ เขาไม่เอาต่อ ประกาศสละเรื่อยๆสิ่งที่ตั้งเอาในรูปเนี่ย เนาะจะได้ไม่ต้องเซลเซลฟี่เหรอ ไม่ต้องมานั่งถ่ายรูปตัวเองหลงตัวเองแล้วไง <laughs> ยังมีอยู่ไหมพร มันจะได้ไม่หลงตัวมันเอง แล้วเอาไปให้คนอื่นหลงต่อ นะได้ให้มันอุปโลกมายังไงสรรพสัตว์มันยังชอบไม่ชอบเลยเนาะถ้าไม่ให้มันไปหลงต่อมันก็เป็นหลงไปอีก ผู้ผู้เป็นเหตุให้หลงก็รับวิบากไปอีก หลงไปด้วยกันดิ ก็ต้องล้างอีกเสียเวลาล้างนี่แหละ แต่ไม่ใช่สะใจนะ สรรพสัตว์เป็นกรรมไม่ใช่ว่าสะใจเพราะยังไงเธอก็ต้องมานั่งโปรดเหมือนเดิม ผู้คนเป็นกรรมก็ต้องให้โอกาสเหมือนเดิม จะได้ไม่ต้องมานั่งโปรด แบบเมื่อยๆนะ โปรดเมื่อยเมื่อยๆ จบให้ดับให้เรื่อยๆหน่อย ให้มันตลอดไม่เกี่ยวกับเวลาไปเลยอะนะเช้าสายบ่ายค่ำอะไรก็แล้วแต่ แล้วตอนเดินก็ไปเดินให้ไม่ต้องไปนั่งนับเอาอะไรไม่ต้องนัดกลุ่มเดินอะไรมากมายนะ เดินให้เนี่ยไปไปที่ไหนก็เดินให้ทั้งนั้นแหละ มันจะได้คลี่คลายไป ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งไปได้คนหนึ่งไปไม่ไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับอะไรแล้วมันจะไม่เกี่ยวกับใครอีกเล่า เดินให้เดินให้เดินให้อย่างเดียวคลี่คลายให้ช่วยสังสารวัฏ เดินไปตรงไหนจะได้สว่างช่วยเขา ไม่ได้พาเขาจมกับอะไร
แก้วแม่เหรอมีแต่ขวด อ่าน่าจะเป็นอาหารหมา ทำไมทำไมชาไม่ ไม่ทำไมชาไม่ อาจารย์ซื้อ
ใครข้องคาอะไรก็ไม่ใช่ตรงที่ข้องคาไปเลยนะบางทีมันเป็นอารมณ์วิบาก นะเป็นอารมณ์วิบากเมื่อต้องเป็นว่างไปต้องไปน่าอะไรกับมันอีกไม่ต้องไปคอยแบบไหนกับมันอีก ไม่เกี่ยวกับไหม้ไปเลยไม่เกี่ยวกับว่าตัดได้ตัดไม่ได้เดี๋ยวมันจะคอยไหม้ คอยไหม้คอยไหม้คอยไหม้เมื่อยเลยกับไหม้นั่นแหละ คอยไหม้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 อย่างเดียวเลยเมื่อยเลย บางทีมันเป็นอารมณ์วิบากจรน่ะนะผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปอารมณ์วิบากรู้สึกวิบาก เพราะรู้สึกเช่นนั้นเยอะๆอารมณ์แบบนั้นไว้เยอะมันก็เลยมีผลให้ปรากฏวนเวียน ดังนั้นก็ต้องคลี่คลายดีๆมันจะได้มาวกวนในการเสวยกรรมอ่ะงั้นมันใช้วิบากกรรมแบบมีตัวเองเข้าไปเสวย มันจะทนยาก มันเดี๋ยวก็ดิ้นรนอีกแล้ว ดิ้นที่จะติดอีกแล้วดิ้นที่จะหลุดอีกแล้วดิ้นที่จะพ้นเนี่ยมันลำบาก มันสมุเฉทเด็ดขาดเลย
ไม่
ตอนนี้หมดห่วงอย่างเดียวโปรดสัตว์อย่างเดียวเลยปโลกให้อย่างเดียวนะ